สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงฉากที่ลานประลองยุทธของสำนักเจ็ดแก่นแท้ค่ะ
ครับผม ฉากนี้ก็คือมีศิษย์สองคนกำลังสู้กันอยู่ ใช้ดาบกับกระบี่สู้กันเร็วมากนะ
ใช่ค่ะ เร็วแบบเป็นเงาพร่าๆเลย หานลี่ที่ยืนดูอยู่ก็มองตามไม่ทันเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ คือมองไม่ออกเลยว่าใครได้เปรียบใครใช้ท่าอะไรแบบว่า มันเร็วเกินไปอ่ะ
แล้วโครงสร้างของสำนักนี้เขาเป็นยังไงนะคะ เรื่องการฝึกศิษย์
อ๋อ คือปกติเนี่ยศิษย์สายในทั่วไปเขาจะฝึกพื้นฐานกันก่อน ประมาณ 2 ปี
อือหือ2 ปี
ใช่ครับ แล้วค่อยไปหาอาจารย์ฝากตัวเรียนวิชาขั้นสูงไป
แต่ก็มีแบบพิเศษด้วย
มีครับ ถ้าใครเก่งจริง ๆ แบบโดดเด่นมาเลย อาจจะได้เข้าหน่วยเจ็ดสุดยอดไปเลย หรือไม่ก็มีผู้อาวุโสมาเห็นแวว รับเป็นศิษย์ส่วนตัว อันนี้คือทางรุ่งเลยนะ
อ๋อค่ะ อนาคตไกลกว่าศิษย์ปกติเยอะเลย
ใช่ครับผม
แล้วระหว่างที่หานลี่ดูอยู่นี่เอง ก็มีคนเข้ามาทัก คือศิษย์จูเสี่ยวซ่วนหรือลูกคิดน้อย
อ่า ใช่ใช่จูเสี่ยวซ่วนเห็นหาลี่เพิ่งออกมาจากการเก็บตัว ก็เลยเข้ามาถาม บอกว่ามีผู้อาวุโสรับเป็นศิษย์แล้ว แต่แบบเปิดเผยชื่อไม่ได้
อ๋อ แล้วก็ทำท่าเหมือนเย่อหยิ่งนิด ๆ ด้วย
ใช่ใช่พอจูเสี่ยวสวนได้ยินแบบนั้นปุ๊บนะ โอ้โห เปลี่ยนท่าทีเลย
เปลี่ยนยังไงคะ
จากที่เรียกศิษย์น้องหานเนี่ย เปลี่ยนเป็นศิษย์พี่หานทันทีเลย แล้วก็เริ่มแบบพูดจาประจบประแจงเลยแหละ
หวังว่าจะได้พึ่งพาอาศัยในอนาคตว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นเลยครับ แต่ในใจลึกๆ จูเสี่ยวสวนเขายังงงๆนะว่าทำไมศิษย์ที่มีอาจารย์เป็นผู้อาวุโสเนี่ย รูปพรรณสันฐานมันดูธรรมดาจัง
อืม ดูไม่โดดเด่น ผิวก็คล้ำ
ใช่ครับ ดูไม่เหมือนพวกระดับสูงเลย
ๆหานลี่เองก็สังเกตเห็นนะ ว่าจูเสี่ยวสวนเปลี่ยนไป
อืม เขาก็คงมองว่ามันเป็นเรื่องปกตินะ คนเราก็อยากเอาใจคนที่ดูเหนือกว่า
แต่ในใจหานลี่ก็รู้ตัวแหละว่าที่พูดไปน่ะ มันก็แค่โอ้อวดไปหน่อย
ใช่ใช่คือถ้าเทียบกับสิทธิ์ของผู้อาวุโสจริงๆอ่ะ ตัวเองยังเทียบไม่ได้เลย ถ้าทำตัวอวดดีไปมากกว่านี้ เดี๋ยวความแตก
อ๋อค่ะ
จูเสี่ยวสวนก็ยิ่งมองยิ่งสงสัยนะ หาลี่ดูผอมๆแห้งๆ ดูอ่อนแอไม่เหมือนคนมีพลังภายในแก่กล้าเลย
ไม่สมกับเป็นศิษย์ที่มีผู้อาวุโสสอนว่างั้น
ใช่ครับ ไม่น่าจะใช่คนที่ได้รับการถ่ายทอดวิชามาโดยตรง
แล้วขณะที่คุยมันอยู่นั้น การประลองก็รู้ผลพอดี
อืม ใช่ครับ หานลี่เป็นคนพูดขึ้นมา
บอกว่าศิษย์ที่ใช้ดาบจากฝ่ายหวังต้าพ่าง หรือเจ้าอ้วนหวังน่ะ แพ้แล้ว
แพ้แบบไหนครับ
อาวุธกระเด็นเลยค่ะ แขนข้างนึงก็ดูอ่อนแรงไปเลย อีกข้างก็กุมแผลไว้
เอ้า แย่เลย จูเสี่ยวซวนก็ผิดหวังสิ
ผิดหวังค่ะ บอกว่าน่าเสียดายมาก เพราะถ้าฝ่ายหวังต้าพ่างชนะรอบนี้ คือชนะแบบ3 ใน 5 ไปเลย
อ๋อ หมายความว่านี่เป็นแต้มตัดสินได้เลยว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะ แต่พอแพ้ไปก็เลยยังไม่จบ
แต่จูเสี่ยวซวนก็ไม่ได้หมดหวังนะ กลับมาตื่นเต้นอีกรอบ
เอ้าทำไมล่ะคะ
เพราะว่า คนต่อไปที่จะลงสู้ของฝ่ายหวังต้าพ่าง คือศิษย์พี่หลี่
ศิษย์พี่หลี่ คนนี้มีอะไรพิเศษคะ
โอ้ คนนี้เขาใช้เพลงดาบสายฟ้าฟาด ขึ้นชื่อเลยว่าดุเด็ดขาด รุนแรงมาก
อือหือ ฟังชื่อก็น่ากลัวแล้ว
ใช่ครับ จูเซียวสวนเลยมั่นใจมากว่ารอบนี้ฝ่ายตัวเองชนะแน่
แล้วศิษย์พี่หลี่ก็ขึ้นเวทีจริง
ๆ ครับ ชายหนุ่มท่าทางเคร่งขรึม ถือดาบยาว เดินขึ้นไปกลางเวทีเลย
ๆ แล้วบรรยากาศเป็นยังไงคะตอนนั้น
โอ้โห พอศิษย์พี่หลี่ปรากฏตัวเท่านั้นแหละ เสียงเชียร์ดังลั่นเลย
คนดูเชียร์กันเยอะ
เยอะมากครับ ตะโกนเรียกศิษย์พี่หลี่ศิษย์พี่หลี่ กันซ้ำๆ แบบว่าเวทีแทบจะสั่น
โห ได้รับความนิยมขนาดนั้นเลย
ใช่ครับ แต่ตัวศิษย์พี่หลี่เองนี่นิ่งมากนะ
เขาทำยังไงคะ
ไม่พูดอะไรเลยครับ เดินไปกลางเวที แล้วก็หลับตาลงเฉยๆ นิ่งๆ เลย
อ๋อ รอคู่ต่อสู้
ใช่ครับ ตอนนี้ก็เท่ากับว่าการประลองมาถึงรอบสุดท้ายแล้ว ฝ่ายหวังตาพ่างส่งไพ่ใบสำคัญลงมา คือศิษย์พี่หลี่ที่ทุกคนคาดหวัง
ยืนสงบนิ่งอยู่กลางเวทีท่ามกลางเสียงเชียร์ที่ยังดังอยู่
ครับผม บรรยากาศนี่คือเต็มไปด้วยความคาดหวังมากๆ รอการต่อสู้ตัดสินรอบสุดท้ายนี่แหละครับ